เป็นเจ้าของ Samsung Galaxy ี่ซและ C Flip 3 5 G บนทรู e 5 G <Okay. S 1> เครือข่ายอัจฉริยะเริ่มเพียง1,7,900บาทพร้อมเติมประสบการณ์ความสมาร์ทที่มากกว่าใคร สั่งซื้อล่วงหน้า Galaxy 4 4 3และ C Flip 3 5G เริ่มเพียง17,900บาทที่ True Store แ <an> ละ True Shop ทั่วประเทศวันนี้ถึง9กันยายน2,564บน True 5G เครือข่ายเฉเชียที่เร็วแรงกว่าครบทุกความถี่รลายเดียวในไทย